สวัสดีค่ะ คุณกำลังอยู่กับการสปอยซีรีส์เรื่องเขียนโน้ตถึงนายให้กลายเป็นรัก Dear Ex Who Doesn't Love Me และนี่คือตอนที่ เจ็ด และ แปด ของซีรีส์นี้ หลังจากเซจินสบโอกาสเข้ามาหาสมุดบันทึกลึกลับในห้องนางเอกฮีซูจนเจอ แล้วพบว่ามันมีเนื้อหาการสารภาพรักของรุ่นพี่คังอุกแฟนคนแรกของนางเอกในอดีต ทุกอย่างก็เริ่มปะติดปะต่อในหัวของเธอ จุนยองที่บอกว่ารู้สึกเหมือนต้องมนต์สะกดมาสารภาพรักกับนางเอก แล้วรู้มาว่ารุ่นพี่คังอุกก็เคยมีอาการเหมือนเขา ทั้งที่เคยวางแผนจะไปสารภาพรักกับคนอื่น พระเอกที่โทรคุยกับนางเอกเรื่องการเผาทำลายสมุดบันทึก ไหนจะเรื่องที่สมุดเล่มนี้ไม่อนุญาตให้เธอขีดฆ่าชื่อของนางเอกได้อีก นั่นทำให้เซจินตัดสินใจขโมยสมุดเล่มนี้กลับไป เช้าวันรุ่งขึ้น พระเอกที่อยู่ในห้องด้วยกันกับนางเอก ถามเธอว่าหาสมุดเจอแล้วหรือยัง นางเอกยังหาไม่เจอทั้งที่มั่นใจว่าเก็บใส่ไว้ในลิ้นชัก เลยสันนิษฐานว่าสมุดบันทึกคงหายไปเอง เพราะรู้ว่าเธอไม่ต้องการใช้มันแล้ว พระเอกแนะนำนางเอกว่าควรกลับไปทำอะไรที่ทำได้ดีอย่างการแต่งเพลง และอย่าทำอะไรที่อาจเป็นปัญหาได้อีก นางเอกแกล้งพูดว่าจริงๆแล้วตอนมีแฟนมันก็ดีอยู่นะ แต่พระเอกคงไม่เข้าใจหรอกเพราะเขาไม่เคยมี นั่นทำให้พระเอกคาใจว่านางเอกยังแอบซ่อนสมุดบันทึกเอาไว้หรือเปล่า เลยเริ่มค้นหาจนพระเอกล้มทับกับนางเอกบนเตียงโดยไม่ได้ตั้งใจ ทั้งสองจ้องตากันอยู่นาน ก่อนนางเอกจะผลักพระเอกออกอย่างแรง และยังไล่เขาออกไปอีกต่างหาก ต่อมาในขณะที่พระเอกทำงานไปยิ้มไปอย่างมีความสุขเมื่อนึกถึงเหตุการณ์ก่อนหน้านี้ เซจินกลับดูทุกข์ใจและเหม่อลอยจนทำจานในร้านตกแตก พอพระเอกเข้ามาถามด้วยความเป็นห่วง เธอก็เย็นชาและผลักไสเขา เซจินหันมาหาพระเอกด้วยหน้าที่ซีดและดวงตาที่แดงก่ำ ย้ำเรื่องที่เคยบอกไปแล้วว่าไม่อยากเป็นแค่พี่น้องกับเขา ด้านของนางเอกที่มหาลัย เมื่อเธอเห็นพระเอกเดินมาแต่ไกลก็รีบหลบเข้าทันที พอนึกถึงตอนที่ล้มทับกันเมื่อคราวก่อนแล้ว ก็เริ่มสับสนหัวใจของตัวเอง ไม่ได้ เธอจะคิดแบบนั้นกับพระเอกไม่ได้ เขาเป็นเหมือนครอบครัวของเธอนะ จากนั้นนางเอกก็เหลือบไปเห็นประกาศรับคนเขียนเนื้อเพลงของวงดนตรีหนึ่งในมหาลัยเข้า หัวข้อรักข้างเดียวดูเป็นอะไรที่เข้าทางเธอมาก เธอกลับบ้านมาลองแต่งเพลงดูอีกสักตั้ง หวนนึกถึงช่วงเวลาที่ได้อยู่ร่วมกับพระเอก แล้วก็เริ่มลงมือเขียน หลังจากส่งเนื้อเพลงไป ทางวงก็ติดต่อนัดนางเอกมา ในห้องซ้อมวงนั้นมีเพียงรุ่นพี่โดบินอยู่คนเดียว ตอนแรกเขาดูเย็นชากับนางเอก แต่พอรู้ว่านางเอกเป็นใคร ก็ดีใจแล้วรีบเชิญเข้าไปในห้องทันที โดบินขอลองร้องเนื้อเพลงของนางเอกพร้อมกับดีดกีตาร์ไปด้วย ทุกอย่างมันดูลงตัวมาก แล้วจากนั้นเขาก็ชวนเธอมาเข้าร่วมวงในฐานะนักแต่งเพลง วงดนตรีนี้จะมีคอนเสิร์ตอีกหนึ่งเดือนข้างหน้า แต่ยังมีเพลงที่ไม่มีเนื้อร้องอีกเยอะเลย นางเอกขอแลกเปลี่ยนกับการให้เขาช่วยสอนเธอแต่งเพลง ทั้งสองจับมือกันเป็นอันตกลง นางเอกกับโดบินได้ใช้เวลาในการทำเพลงของวงและฝึกสอนทักษะดนตรีให้นางเอกไปด้วยกัน โดบินดูเหมือนจะสนใจนางเอก แต่ก็สังเกตเห็นว่านางเอกดูมีความสุขมากตอนที่โทรคุยกับพระเอกชีโฮ วันหนึ่งหลังเลิกซ้อมกันแล้ว พระเอกก็มารับนางเอก ตอนนั้นมีพลุยิงขึ้นมาบนฟ้าพอดี ทั้งสองเลยหยุดมองมันด้วยกัน แต่พระเอกลืมไปว่าลืมมือถือเอาไว้ที่คณะ ก็เลยกลับไปเอามาก่อน ประจวบเหมาะกับที่โดบินเข้ามาหานางเอกพอดี เขาตัดสินใจบอกชอบและขอนางเอกเป็นแฟน ท่ามกลางทิวทัศน์ของพลุบนท้องฟ้า พอพระเอกของเรากลับมาเห็นจังหวะนั้นเข้า เขาก็ลากนางเอกออกไปทันที พระเอกเข้าใจผิดคิดว่านางเอกยังแอบใช้สมุดบันทึกนางเอกเสียใจกับความคิดนั้นมากรู้สึกไม่ได้รับความเชื่อใจเถียงเข้าไปว่าถ้าไม่มีสมุดบันทึกแล้วมันจะไม่มีใครมาชอบเธอได้เลยหรือไงเธอไม่เคยโกหกพระเอกสักหน่อยพระเอกกำลังจะอธิบายแต่นางเอกไม่ฟังแล้วหันหลังจากเขาไปเลย อีกด้านหนึ่งเซจินที่ยังคงดูอิดโรยก็เปิดสมุดบันทึกลึกลับของนางเอกที่ขโมยมาแล้วเริ่มลงมือเขียนลงในสมุดพลางมองรูปเหมือนของพระเอกที่เธอเคยวาดส่งอาจารย์ไปด้วย ตัดภาพไปที่นางเอกฮีซูของเราที่เดินถือขวดเหล้ามาในสภาพเมาแอเธอเสียใจที่พระเอกไม่เชื่อว่าเธอทิ้งสมุดบันทึกไปแล้วซ้ำร้ายขายังพลิกจนต้องไปพิงเสาไฟร้องไห้อีกแต่แล้วรุ่นพี่โดบินก็บังเอิญจูงจักรยานมาพบนางเอกเข้านางเอกตัดพ้อด้วยความเมาว่าที่มันเป็นแบบนี้ก็เป็นเพราะการสารภาพรักของรุ่นพี่นั่นแหละ พอได้ยินแบบนั้นโดบินก็กล่าวขอโทษถ้าการบอกความรู้สึกของเขามันทำให้นางเอกไม่ชอบแต่อย่างน้อยก็ขอให้เขาได้ไปส่งเธอถึงบ้านเถอะขานางเอกยังเจ็บอยู่แล้วเขาก็ให้นางเอกซ้อนท้ายจักรยานไปด้วยกันเธอได้โอบเอวเขาท่ามกลางอากาศเย็นสบายในทิวทัศน์ยามค่ำคืนนี่มันอย่างกับฉากหนังโรแมนติกที่นางเอกเคยใฝ่ฝันจนเธอต้องถามย้ำโดบินเพื่อความแน่ใจว่าชอบเธอจริงๆใช่ไหมนางเอกไม่ได้เขียนอะไรลงไปในสมุดสักหน่อยเรื่องแบบนี้มันไม่น่าเกิดขึ้นได้เลยหรือที่พระเอกพูดมามันจะถูกต้องกันเธอเริ่มคิดอะไรบางอย่างขึ้นมาได้ นางเอกบุกเข้าไปหาเซจินอย่างกระทันหันแล้วคาดคั้นกับอีกฝ่ายว่าได้เอาสมุดบันทึกของเธอไปเขียนใช่ไหมเพราะการได้ซ้อนท้ายจักรยานกับโดบินก่อนหน้านี้มันคือรายละเอียดที่นางเอกเคยบอกในวันที่เซจินเข้าไปชวนเธอกินเหล้าก่อนหน้านี้ว่ามีโมเมนต์อะไรในฝันที่อยากให้เกิดขึ้นจริงบ้างไหมแล้วเธอบอกไปว่าอยากจะได้ซ้อนท้ายจักรยานเอาแขนโอบและเอนหัวพิงกับคนรัก นางเอกค้นหาสมุดบันทึกในห้องเซจินแต่ไม่พบมันเซจินบอกว่าเธอจะไม่คืนสมุดให้นางเอกเพราะต่อให้ไม่มีสมุดเล่มนี้ยังไงพระเอกก็จะชอบนางเอกอยู่ดีมันควรเป็นของเธอมากกว่านางเอกน่ะรู้ดีทุกอย่างแท้ๆทำตัวเป็นพี่สาวแสนดีแต่รับบทเหยื่อให้ตัวเองเด่นตลอดเวลานางเอกเคยต้องชอบใครสักคนจนปวดใจไหมเคยรักใครจากใจบ้างทำไมพระเอกถึงต้องมาชอบคนแบบนี้ด้วย นางเอกเข้าไปจับมือเซจินไว้บอกว่านี่มันไม่สมกับเป็นเธอเลยแต่เซจินสะบัดมือของนางเอกออกบอกว่าใช่เมื่อก่อนเธอไม่ได้เป็นแบบนี้แต่ที่เธอกลายเป็นแบบนี้มันก็เป็นเพราะนางเอกนั่นแหละก่อนจะไล่นางเอกออกไปจากห้องแล้วทรุดตัวพิงประตูร้องไห้อยู่คนเดียวนางเอกที่อยู่อีกฝั่งได้แต่คิดว่านี่เธอกลายเป็นตัวปัญหาของคนอื่นไปอีกแล้วงั้นเหรอ วันต่อมาตอนที่วงดนตรีของโดบินกับนางเอกกำลังซ้อมโค้งสุดท้ายก่อนวันงานคอนเสิร์ตนางเอกไม่มาดูการซ้อมอีกเลยโดบินเองก็ไม่มีกระจิกกระใจจะร้องเพลงที่นางเอกแต่งขึ้นมาจนโดนเพื่อนในวงดุพวกเขาไม่อยากแพ้วงของคังอุกแล้วโดบินก็เห็นข้อความที่นางเอกส่งมาขอนัดพบในตอนเย็น นางเอกตัดสินใจบอกความจริงกับรุ่นพี่โดบินเรื่องพลังจากสมุดลึกลับเพราะนั่นอาจเป็นสาเหตุที่เขามาชอบเธอความรักครั้งนี้ก็จะสิ้นสุดในอีกหนึ่งเดือนด้วยแต่แล้วโดบินก็เปิดเผยเรื่องราวอันน่าตกใจว่าที่จริงเขาแอบชอบนางเอกมามากกว่าสองร้อยวันแล้วความรักของเขาเลยไม่น่าจะเกี่ยวข้องกับสมุดนั่นตั้งแต่แรก ตั้งแต่วันที่นางเอกไปเป็นสตาฟในคอนเสิร์ตวงของคังอุก โดบินเองก็เป็นหนึ่งในผู้เข้าชมเหมือนกัน เขาหยุดมองนางเอกที่กำลังเพลินกับซีรีส์ที่โต๊ะทางเข้าอยู่นาน หลังจากนั้นเขาก็เอาแต่คิดถึงเธอ แต่กลับพลาดโอกาสสารภาพรักกับนางเอกไปครั้งแล้วครั้งเล่า ไม่ว่าจะเป็นตอนที่คังอุกหรือจุนยองมาขอเธอคบ เขาก็อยู่มองมันจากไกลๆตลอด แต่แล้วโชคก็เข้าข้าง เมื่อนางเอกกลายเป็นฝ่ายที่สมัครเข้ามาในวงของเขาเสียเอง นั่นเป็นวันที่เขามีความสุขสุดๆทางด้านของพระเอกที่ไม่เห็นเซจินมาทำงานหลายวันแล้ว พยายามติดต่อไปเท่าไหร่ก็ไม่ได้ผลอีก เกิดพบเซจินระหว่างโทรตามเข้าพอดี อีกฝ่ายรีบหนีหน้าเขาไปแต่ก็ถูกรั้งตัวไว้ แล้วเซจินก็ทำสมุดบันทึกของนางเอกตกพื้น พระเอกรีบแย่งมันไปจากเธอทันที เขาถามเซจินว่าได้เขียนอะไรลงไปในหน้าสุดท้ายไหม เป็นเพราะเธอฮีซูถึงได้เจอเรื่องแบบนี้ เซจินสุดจะทน ตัดพ้อเขาว่าเอาแต่พูดถึงนางเอกอยู่นั่นแหละ รู้ไหมนางเอกเอาแต่เขียนถึงผู้ชายคนอื่นที่ไม่ใช่พระเอก แล้วยังจะชอบนางเอกอยู่อีกเหรอ พระเอกถามเซจินว่าได้เขียนชื่อเขาลงไปในนั้นไหม ซึ่งเธอก็ตอบทั้งน้ำตาว่าไม่ได้เขียนชื่อเขาลงไป สิ่งที่เธอทำคือพยายามลบชื่อนางเอกฮีซูออกไป เพื่อทำให้สมุดเล่มนี้กลายเป็นของเธอ แต่สมุดเล่มนี้มันทำให้เธอกลัว เซจินเริ่มเห็นภาพหลอนว่าแขนเสื้อของตัวเองค่อยๆมีเลือดหยดลงมา จากนั้นมือทั้งสองข้างของเธอก็ชุ่มไปด้วยเลือด เธอกรีดร้องออกมาแล้วร้องไห้เข้าสวมกอดพระเอก ขอให้เขาช่วยเธอ และตอนที่ แปด ก็จบลงแต่เพียงเท่านี้ค่ะ เพื่อไม่ให้พลาดความสนุกในครั้งต่อไป อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามช่องของเราเอาไว้ด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณค่ะ